มาถึงสเก็ตข่าวส่งท้ายนะคะ ไปชมกิจกรรมสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อการเลี้ยงลูกค่ะ ฟังชื่องานว่าเพื่อลูกคำคำนี้แหละค่ะ คุณแม่ทั้งหลายก็เลยมาฟังกันแน่นเลย เพราะนอกจากความเข้าใจจากการบรรยายแล้ว อุปกรณ์เครื่องใช้เพื่อลูกก็มีมากมาย แถมอุปกรณ์เพื่อให้คุณพ่อเข้าใจการเลี้ยงลูกแบบคุณแม่ก็มีด้วยค่ะ เต้านมเทียมแบบนี้แหละค่ะ ถ้าได้สัมผัสภายนอกจะคล้ายกันมาก แต่ว่าน้ำนมแท้ๆจากภายในอกแม่นี่สิคะ กลั่นจากร่างกายผ่านจิตใจเพื่อลูก เป็นเด็กก็แยกแยะได้ค่ะ
นมนมปะใช่นมนมปะ ไม่ใช่ ไม่เอา
ขอบคุณเธอที่ทำให้ฉันมีความหวัง ไม่อยู่ลำพังในวันเวลาที่มันเหนื่อยล้า ทุกๆอย่างที่เธอให้กัน ในแต่ละวันมันแสนจะมีค่า จะตอบแทนที่เธอให้มาด้วยใจที่ฉันมี
ขอเป็นตัวแทนลูกๆนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ที่มอบรักแท้ให้กับพวกเราทุกคนเสมอมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสเก็ตข่าวเช่นเคย สวัสดีค่ะ